สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ฝนจะชวนทำตำเหลาทะเลแซ่บๆทานกัน แซ่บทุกเทศกาลนัวทุกฤดูกาลหามะละกอไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำคัญคือน้ำตำต้องแซ่บต้องนัวต้องเข้มข้น เริ่มจากเตรียมวัตถุดิบต่างๆ ดังนี้ ใครจะปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบเลยนะคะ เริ่มจากน้ำพริกกระเทียมแล้วก็ผงนัวตำรวมกันเลยจ้ะถ้าแซ่บไม่พอใส่พริกแห้งตามลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ทีนี้ก็ฝานมะนาวลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องบีบ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ จะใช้มะเขือเทศแบบไหนก็ได้หมดเลย แล้วที่สำคัญแม่ฝนจะใส่เป็นมะกอกนาตามลงไปหนึ่งลูก นี่คือเคล็ดลับของความแซ่บนัวเลยนะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็จะโคเลน้ำตำให้เข้ากัน พอเข้ากันดีชิมรสชาติเลยค่ะ ถ้าอร่อยถูกใจแล้ว ใด ๆ ที่เตรียมไว้ก็ใส่ลงไปได้เลย มีขนมจีน กุ้งลวก ปลาหมึกลวก หมูยอลวก หลังจากนั้นโคเลทุกอย่างในครกให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน อื้อหือกลิ่นหอมสีสวยมากๆ ขออนุญาตกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟโรยด้วยแคบหมูแล้วก็เม็ดกระถินนะคะ โอ้โห เข้ากันสุดๆเลยค่ะทุกคน ใครชอบเมนูนี้จัดเลย